สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จากนักธุรกิจสู่พ่อค้า รวยไม่หยุดสามีหมื่นล้านของนางเอกดังทำอาชีพเสริม ยืนลวกก๋วยเตี๋ยวขาย เป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่ 4 ของตระกูลภิรมย์ภักดี ผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย บุตรชายของนายสันติภิรมย์ภักดี และนางอรุณี ภิรมย์ภักดีสำหรับต๊อดปิติสามีของนางเอกสาวคนสวย นุ่นวรนุชล่าสุดโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพของต๊อดปิติที่กำลังยืนขายก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเป็นร้านของต๊อดปิติเอง ร้านนี้เปิดอยู่ที่ย่านใจกลางเมืองอย่างทองหล่อ ภาพนี้ต๊อดต่างได้รับคำชมมากมาย เพราะเจ้าตัวนั้นลงมือลวกเอง แถมยังคิดค้นสูตรก๋วยเตี๋ยวเองอีกด้วย ปัจจุบันหนุ่มต๊อดปิติดำรงตำแหน่ง กรรมการ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนจำกัด ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฟู้ดแฟคเตอร์จำกัด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ